องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนชาวสมุทรปราการ จัดงานแถลงข่าวการแสดงแสงเสียงสื่อผสมในรูปแบบมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รัตนโกสินทร์ศก112 ตอนปราการเวลา The Theatre เป็นการแสดงในลักษณะสื่อผสม ทั้งละคร เพลง ผสานแสงสี และเทคนิคที่ทันสมัย อีกทั้งยังได้นักแสดงมากฝีมือหลายท่านมาร่วมแสดงในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ โดยมีนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานจัดงาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองเสนาธิการทหารเรือ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพ และสำหรับมิวสิคัลรำลึกเหตุการณ์รัตนโกสินทร์ศก112 ตอนปราการเวลา The Theatre จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรี 4 รอบการแสดง ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 17 มีนาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป และนอกจากนี้ก่อนการแสดงยังสามารถเข้าชมนิทรรศการป้อมพระจุลจอมเกล้าและชมชิมช็อปสินค้าคุณภาพในเขื่อนขันมาร์เก็ตชุมชนคนสมุทรปราการได้ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาโดยจะมีรถบัสอำนวยความสะดวกตามจุดต่างๆตลอดงานนั่นเองค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้นะคะปราการเวลา The Theatre จริงๆเนี่ยเราอยากให้คนได้ตระหนักนะคะรู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะของเหตุการณ์รศ.112ที่เป็นการเสียสละนะคะในครั้งนี้นะคะที่เราได้ประเทศไทยเรานะคะรักษาสยามของเรานะคะในสมัยครั้งนั้นนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราย้อนเวลากลับไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เราพูดจนติดปากจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยสมุทรเนี่ยแปลว่าน้ำมหาสมุทรปราการแปลว่าป้อมเพราะฉะนั้นค่ะป้อมปราการของป้อมพระจุลนั้นคือป้อมที่อยู่ที่ปากอ่าวนะคะปากอ่าวที่ทำหน้าที่ในการรบในครั้งนั้นในวันนั้นในการรุกรานของข้าศึกแล้วก็ป้องกันประเทศสยามนั้นไว้ในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เราทุกคนได้ตระหนักรู้แล้วก็รักหวงแหนในแผ่นดินไทยที่เรารักษาไว้นะคะนั่นของในองค์พระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่สุดค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยมันมีป้อมปราการทั้งหมด20กว่าป้อมคือ25ป้อมนะคะหนึ่งในนั้นมีป้อมพระจุลแล้วก็ป้อมผีเสื้อสมุทรที่ทำหน้าที่นะคะที่ต้านข้าศึกไว้ทางน้ำนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นวิสัยทัศน์ของพระเจ้าแผ่นดินของเราในสมัยก่อนก็คือรัชกาลที่3ที่ท่านทรงสร้างป้อมทั้งหมดในสมัยของท่านนะคะแล้วมา ทำนุบำรุงแล้วก็ปรับปรุงนะคะสร้างต่อในสมัยของรัชกาลที่4และมาได้ใช้ในรัชกาลที่5นะคะอิฐนะคะอิฐที่สร้างป้อมต่างๆเนี่ยค่ะสมัยก่อนเราใช้จากที่อยุธยาแต่ในสมัยท่านเนี่ยท่านก็นำมาปรับปรุงใหม่ก็คือนำเข้าจากประเทศอังกฤษ ถ้าไปดูทุกวันนี้ยังมีอิฐเหล่านั้นให้น้องได้เห็นอยู่ที่เป็นป้อมต่างๆที่สร้างให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อป้องกันข้าศึกทางน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือท่านทรงสั่งปืนเสือหมอบมาอีกด้วยปืนเสือหมอบที่ใช้สู้รบในครั้งนั้นนะคือสั่งมาจากต่างประเทศซึ่งทันสมัยที่สุดในครั้งนั้นนะคะและรวมไปถึงเงินถุงแดงที่บอกทำไมถึงมีเงินถุงแดงเคยได้ยินคำนี้ไหม ซึ่งสมัยก่อนก็คือสมัยรัชกาลที่ 3 พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท่านมีการค้าที่สำคัญกับต่างประเทศ ท่านรับสั่งว่าให้เก็บเงินถุงแดงนี้ไว้เพื่อสำหรับเวลาที่บ้านเมืองต้องใช้ในยามคับขัน แล้วก็ได้ใช้จริงๆค่ะ เงินถุงแดงทั้งหมดในการซื้อประเทศสยามของเรากลับมาในครั้งนั้นนะคะแตกต่างแน่เพราะทุกคนที่ไปนั่งในวันนั้นนะคะ เราจะอยู่ในที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆ นั่นคือที่ป้อมพระจุลที่บอกนะคะว่าเป็นป้อมแรกที่อยู่ปากอ่าวที่สู้รบกับประเทศที่เข้ามารุกรานนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือการย้อนเวลากลับไปเนี่ยโดยการที่เล่าเรื่องนะคะ เล่าเรื่องที่บอกว่า ผ่านม่านน้ำเราจะมีเรือรบหลวงนะคะที่อยู่ตรงนั้น แต่ฉากเวทีทั้งหมดจะร้อยต่อกันมานะผ่านปราการเวลาเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นทั้ง 5 องค์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเล่าโดยนักแสดงทั้งหมดที่มาด้วยความรักนะคะมาด้วยใจจริงๆต้องขอบคุณมากๆที่มา แสดงในปราการเวลาในครั้งนี้ The Theatre นะคะที่สำคัญที่สุดบทเพลงทุกเพลงจะถูกแต่งขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมในเหตุการณ์ของปราการเวลา The Theatre ค่ะทั้งหมดค่ะการจัดงานในครั้งนี้จริงๆแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เรามาได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะของจังหวัดสมุทรปราการที่เราผ่านอะไรมาบ้างในช่วงเวลานั้นนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนสมุทรปราการเองและสำหรับคนไทยทุกคนตูเชื่อแน่ว่านะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านจะได้รับความสุขกับการได้ช้อปปิ้งนะต้องเรียกว่าเป็นการช้อปปิ้งดีกว่านะคะในช่วงเวลาที่ก่อนจะถึงการชมนะ theater นะคะจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการต่างๆ ที่เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เราจะให้เป็นตลาดนะคะนครเขื่อนขันธ์เล็กๆของชุมชนสมุทรปราการค่ะมาได้ค้าขายสิ่งของกัน แล้วก็มาได้ชิมช็อปกันนะคะในวันนั้นด้วยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่าเป็นละครเวทีครั้งแรกในชีวิตครับปกติก็เล่นละครทีวีมาเป็น10ปีแล้วครับและเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นละคร
อืม ค่ะ
musical ด้วยครับก็ยิ่งแบบรู้สึกตื่นเต้นและก็
ต้องร้องด้วย
ใช่ครับต้องร้องด้วยก็รู้สึกดีใจมากครับแต่ว่าที่สำคัญครับคือเรารู้สึกว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดประวัติศาสตร์
ต้องพูดด้วย ค่ะ
ของประเทศไทยเพราะว่าเป็นเรื่องที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ครับก็คือเรื่องรศ112ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รับบทเป็นทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งครับแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมกันครับ
ก็สไปรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับใช้จังหวัดสมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสมารับใช้ในส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหลายอย่างนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยทราบมาจากพี่แหม่มพิไลวรรณว่าเราจะมีบทเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นให้กับจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่จะได้เป็นผู้ขับร้องในงานนี้นะครับยังเป็นส่วนหนึ่งของการได้เล่าเรื่องราวของเมืองปากน้ำเมืองสมุทรปราการ แล้วก็เรื่องความภาคภูมิใจของเราคนไทยทุกคนในพระมหากรุณาธิคุณด้วยครับ
ทุกคนนะคะที่รับรู้ข่าวสารในครั้งนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะในจังหวัดสมุทรปราการหรือที่จังหวัดใกล้เคียงหรือที่ไหนก็ตามนะคะมากันค่ะเพราะเราจัดแค่เพียง4วัน4รอบนะคะ
ครับ
14 15 16 17 มีนาคมนี้นะคะใครที่เตรียมตัวในวันนั้นแล้วจะไปแล้วแต่ว่าเอ๊ะอยากจะมารู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ให้มากยิ่งขึ้น ละเอียดยิ่งขึ้นมาที่หอชมเมืองก็ได้ค่ะเพราะที่นี่เปิดให้ชมฟรีเช่นเดียวกันนอกเหนือจากในวันที่ 14 15 17 แล้วนะคะผู้ชมเปิดชมฟรีแล้วที่นี่ที่อยู่ที่นี่ค่ะที่ใช้หอชมเมืองอุทยานการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ทุกท่านมาได้หมดเลยค่ะที่นี่เปิดชมฟรีค่ะหยุดวันจันทร์แล้วเราเจอกันนะว่าวันที่ 14 15 16 17 มีนาคมนี้นะคะเอาเป็นว่า 3 โมงเย็นและ 6 โมงครึ่งแดดร่มลมตกเมื่อไหร่พระอาทิตย์มาเมื่อไหร่ The Theatre เริ่มขึ้นในวันนั้นปราการเวลาพร้อมที่จะหมุนเวลากลับไป100 ปีด้วยกันค่ะพบกันค่ะ